กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือ เอส ดี จี ในประเด็นที่ สิบเอ็ด การสร้างเมืองและการตั้งถิ่นฐานที่ปลอดภัย ประเด็นย่อย สิบเอ็ดจุดสี่ การเสริมความพยายามที่จะปกป้องและคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรมและทางธรรมชาติของโลกโดยเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทประเด็นที่ ห้า การท่องเที่ยวและแผนแม่บทประเด็นที่ สิบ การปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรมและดำเนินการให้สอดคล้องกับการปฏิรูปประเทศด้านวัฒนธรรมเพื่อขับเคลื่อนให้ประเทศไทยไปสู่ความสำเร็จในการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยหลักการไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังมุ่งเน้นการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนทุกระดับและในทุกมิติ ในรอบปีที่ผ่านมาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่งผลให้การขับเคลื่อนสู่การบรรลุเป้าหมาย เอส ดี จี ของโลกถดถอยลงอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคการท่องเที่ยวและศิลปวัฒนธรรมที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักทุกประเทศทั่วโลกจำเป็นต้องปรับตัวท่ามกลางสภาวะวิกฤต ด้วยความร่วมมือของภาคีเครือข่ายเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนประเทศไทยได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่ขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนถึงสามปีซ้อนโดยได้นำมิติทางวัฒนธรรมส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนฐานรากรักษาและพัฒนามรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติต่อยอดเป็นทุนทางวัฒนธรรมที่ใช้สร้างมูลค่าและคุณค่าให้กับสินค้าและบริการประเทศไทยในฐานะภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองมรดกโลกทางวัฒนธรรมและทางธรรมชาติและอนุสัญญาว่าด้วยการสงวนรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ขององค์การยูเนสโกได้ดำเนินการอย่างแข็งขันในการคุ้มครองและปกป้องมรดกวัฒนธรรมภูมิปัญญาความอุดมสมบูรณ์และความหลากหลายทางธรรมชาติอันเป็นปัจจัยส่งเสริมคุณภาพชีวิตและยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนและในปีนี้อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้รับการรับรองจากองค์การยูเนสโกในฐานะมรดกโลกทางธรรมชาติแห่งใหม่ของประเทศไทยด้วยคุณค่าความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติต้นน้ำและพืชพันธุ์รวมทั้งทรัพยากรชีวภาพที่หลากหลายและเป็นเอกลักษณ์ของแก่งกระจานกระทรวงวัฒนธรรมยังนำทุนทางวัฒนธรรมพัฒนาต่อยอดเชิงพื้นที่อาทิการต่อยอดโครงการบวรออนทัวร์สู่การท่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถีพัฒนาเมืองศิลปะสามจังหวัดส่งเสริมเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโกในไทยและในปีนี้อยู่ในระหว่างเสนอจังหวัดเพชรบุรีเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารและจังหวัดเชียงรายเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านขององค์การยูเนสโก และในยุค New Normal กระทรวงวัฒนธรรมได้ยกระดับองค์ความรู้และฐานข้อมูลดิจิทัล พัฒนาอีคอมเมิร์ซ จำหน่ายสินค้าวัฒนธรรม พัฒนาทักษะการถ่ายทอดศิลปะและการแสดง เพื่อเพิ่มโอกาสทางรายได้ให้แก่ประชาชน โดยใช้โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ที่ใช้จุดแข็งของไทย ได้แก่ ทุนทางวัฒนธรรม และความหลากหลายทางชีวภาพ ต่อยอดมูลค่าเชิงพาณิชย์ และคุณค่าทางสังคม นำไปสู่การใช้เศรษฐกิจสร้างสรรค์ พัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน ตามประเด็นพื้นที่และเมืองน่าอยู่แห่งอนาคต ตามยุทธศาสตร์ชาติ และเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน และคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของพื้นที่ ชุมชน และผู้คน กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน พร้อมเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ก้าวข้ามอุปสรรคความท้าทาย ในทศวรรษแห่งการทำจริง ด้วยการใช้มิติวัฒนธรรม ช่วยเหลือเยียวยาประชาชน และฟื้นฟูประเทศจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม และส่งเสริมเศรษฐกิจให้เข้มแข็ง นำไปสู่การบรรลุเป้าหมาย การพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศไทย และประชาคมโลกต่อไป